หากพบอาการยางบวมต้องเปลี่ยนทันทีหรือไม่ Car Service มาช่วยตอบ ทำไมต้องเปลี่ยนยางบวม รู้จักอาการยางบวมและวิธีป้องกันเพื่อความปลอดภัยของรถยนต์ของคุณ ยางบวมคืออะไร อาการยางบวมเกิดจากการปูดบวมของยางที่มีลักษณะคล้ายกับลูกมะนาว ซึ่งอาจพบได้ทั้งแก้มยางด้านนอกที่มองเห็นได้ตามปกติหรือแก้มยางงอด้านในที่ยากแก่การมองเห็น โดยอาการยางบวม ในระยะเริ่มต้นจะไม่ส่งผลต่อสมรรถนะการขับขี่แต่เมื่อผ่านการใช้งานมาระยะหนึ่งรอยบวมจะมองเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแปลว่าคุณจะต้องรีบเปลี่ยนยางโดยทันทีเพื่อความปลอดภัยของคุณและผู้โดยสารในรถ ยางบวมเกิดขึ้นได้อย่างไร หลายสาเหตุสามารถทำให้เกิดอาการยางบวมได้เช่นการขับรถตกหลุมอย่างรุนแรง การขับรถผ่านทางขรุขระเบียดฟุตบาทบ่อยๆ หรืออุบัติเหตุเฉี่ยวชนที่ทำให้ยางได้รับแรงกระแทก และพฤติกรรมเหล่านี้จะส่งผลให้โครงสร้างยางได้รับความเสียหายทำให้แรงดันลมยางภายในเนื้อยางหายไปเรื่อยๆ และทำให้อาการยางบวมเพิ่มขึ้น รถยางบวมต้องเปลี่ยนยางใหม่ทันทีเลยหรือไม่ หากพบว่ายางรถยนต์ของคุณมีอาการบวม จนกระทั่งมองเห็นได้อย่างชัดเจน ควรรีบเปลี่ยนยางเส้นใหม่ โดยทันที เนื่องจากยางอาจระเบิดออกได้เมื่อใช้ความเร็วสูง และหากมีการตกหลุมอย่างรุนแรงหรือขับขี่บนพื้นผิวถนนที่ไม่เรียบก็อาจส่งผลให้ยางระเบิดออกได้เช่นกันทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคุณได้ วิธีป้องกันอาการยางบวม อย่าปล่อยให้อาการยางบวมเกิดขึ้นโดยไม่ตรวจสอบ ควรเช็คยาง โดยประจำเพื่อตรวจสอบสภาพยางว่ามีรอยแตกหรือบวมขึ้นหรือไม่และเปลี่ยนยางตามคำแนะนำของผู้ผลิตรถยนต์ และควรทำการตรวจสอบ และปรับความดันลมในยางอย่างสม่ำเสมอ โดยอาจปรึกษาช่างของ Car Service เพื่อให้คำแนะนำเพิ่มเติม นอกจากนี้คุณยังสามารถป้องกันอาการยางบวมได้อย่างอื่นๆ โดยเช่นการขับรถอย่างระมัดระวังไม่ต้องขับรถผ่านทางขรุขระหรือเบียดฟุตบาทบ่อยๆ และไม่ใช้ความเร็วเกินกำหนดนอกจากนี้ ด้วยการตรวจสอบ และดูแลรักษายางอย่างสม่ำเสมอจะช่วยป้องกันอาการยางบวมให้เกิดขึ้นน้อยลง และสามารถขับรถได้อย่างปลอดภัย รวมไปถึงสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อยางรถยนต์ใหม่ได้อีกด้วย สรุป อาการยางบวมเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้บ่อย โดยเฉพาะในรถที่วิ่งใช้งานอยู่เป็นประจำการเปลี่ยนยางเส้นใหม่ โดยทันทีเมื่อพบว่ายางมีอาการบวมจนกระทั่งมองเห็นได้อย่างชัดเจน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เนื่องจากยางอาจระเบิดออกได้เมื่อใช้ความเร็วสูง โดยอาการยางบวมสามารถป้องกันได้ด้วยการตรวจสอบ และดูแลรักษายางอย่างสม่ำเสมอ โดยปรับความดันลมในยางอย่างสม่ำเสมอ และการขับรถอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคุณได้ นอกจากนี้ยังสามารถป้องกันอาการยางบวมได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมขับขี่ โดยไม่ต้องขับรถผ่านทางขรุขระหรือเบียดฟุตบาทบ่อยๆ และไม่ใช้ความเร็วเกินกำหนดโดยอาจปรึกษาช่างของ Car Service เพื่อให้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีป้องกันอาการยางบวมได้อย่างดีที่สุด ในการเลือกซื้อยางรถยนต์คุณควรเลือกยี่ห้อและขนาดที่เหมาะสมกับรถของคุณ โดยควรศึกษาข้อมูลจากผู้ผลิตยางและทดลองเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ และควรใช้เงินซื้อยางรถยนต์ที่มีคุณภาพ และประสิทธิภาพที่ดีในระยะยาวนั้น การเลือกซื้อยางรถยนต์ที่มีคุณภาพ และประสิทธิภาพที่ดีจะช่วยป้องกันอาการยางบวม และสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อยางรถยนต์ใหม่ได้อีกด้วย สุดท้าย การดูแลรักษายางรถยนต์อย่างสม่ำเสมอจะช่วยป้องกันอาการยางบวม ให้เกิดขึ้นน้อยลง และสามารถขับรถได้อย่างปลอดภัยรวม ถึงสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อยางรถยนต์ใหม่ได้อีกด้วย